สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้คุณเหลียงมีอะไรจะมา present ให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
เหลียงเปลี่ยนช่องใหม่นะฮะ เป็นชื่ออาเหลียงพาทัวร์ครับ
โอ้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้เราจะมารีวิวรถรีโวตัวใหม่คุณเหลียง
ครับ ครับผม ดูรถก่อนนี่ คุณเห็นกระจังหน้าใหม่หรือเปล่า
อ่า เห็นแล้วครับ
นี่คือ Revo สองพันยี่สิบสี่ Euro ไฟว์
อืม
นะ Euro ไฟว์ กระจังหน้าใหม่ทั้งชิ้นนะ แบบมาเป็นแบบรังผึ้งสปอร์ตเห็นไหมกันชนหน้าใหม่ทันสมัยมากขึ้นเห็นไหม
ใช่ครับ แล้วก็
ใช่ไหม
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีคำว่า Hilux นะ อันนี้ก็แปะมาด้วย
มันเป็นสกรีนมาเลย มันเป็นปั๊มมาเลย ผมว่าเท่นะ
ก็เท่ดีนะคุณเหลียง
ทันสมัยดีนะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นตัว สองจุดสี่ เอ็น ที นะ
เป็นตัวเริ่มต้น
เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Z Edition
Smart Cab ตัวเตี้ย สี่คูณสอง เกียร์ธรรมดา เริ่มต้น
อืม
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
แต่ตัวนี้เป็นสีขาวราคาเหลือ หกแสนหกหมื่นสองพัน บาท
อ่าครับ
นะครับ เพราะสีขาวถูกกว่า เจ็ดพัน
อืม
ผมชอบกระจังหน้ากับกันชนหน้าตัวนี้มาก มันสวยลงตัว
แต่ถ้าใครไม่ชอบที่มันเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ ครับ ครับ
ตัวมิดกระจังหน้าเป็นสีดำเงา
ถ้าเป็นเกรด Mid ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นสีดำเงา
ใช่
นะครับ ถ้าเป็นเกรด Entry จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ใช่ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรก็จะเป็นสีนั้น
ถูกต้องครับนะ
นะครับ
ก็จริงๆผมว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็สวยดีนะ
อ่ะเดี๋ยว
ถ้าเป็นเกรด Entry ไฟหน้าไฟท้ายเป็น
ฮาโลเจน
ฮาโลเจนเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีครับ
เหมือนเดิมเนาะ
ล้อแม็กสิบหกเหมือนเดิมแหละ
ลายเหมือนเดิม
ลายเหมือนเดิมโป่งใหญ่เหมือนเดิมแหละ ตัวนี้โป่งตัวนี้มันใหญ่มากขนาดที่ว่าใส่ล้อแม็กใหญ่ๆ
อืม
หน้า สิบจุดห้า นิ้ว เก้าจุดห้า นิ้วไม่ล้นนะ มีลูกค้าบางคน
อืม
สิบเอ็ดจุดห้า ก็มา
จริงเหรอ
เออ ใส่ใส่หน้าใหญ่มาก แค่ลงล้อคือเท่เลย
ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่ามันไม่ไม่เกินซุ้มล้อ
นะ
มันดูสวย
ใช่ ก็คู่หน้าเนี่ยเอาสัก สิบจุดห้า หรือว่า เก้าจุดห้า แล้วกัน แต่ว่าคู่หลังเนี่ยมันไปถึง
อืม
สิบจุดห้า หรือว่า สิบเอ็ดจุดห้า ก็มีนะ
อืม
นะครับลงได้เลย
มันไม่มันไม่ล้นมาแน่นอน
ไม่ติดซุ้มด้วย
อ่า
นะ ไม่ล้นด้วย แต่ว่าที่จะมา present คือกระจกมองข้างนะครับ คือมันเป็นดำด้านเหมือนเดิมแหละในเกรด Entry แต่ที่ผมจะ present คือในเกรด Mid
มันเป็นดำเงาแล้วใช่ครับแล้วก็มาดูมือจับ
เป็นดำเงาสวยๆเลยนะ นะ
มือจับก็ยังเป็นดำด้านอยู่นะ แต่ถ้าเป็นเกรดมิดก็เป็นดำเงา
อ่า ประมาณนั้น
อ่า
รู้สึกว่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเหมือนเดิม แต่ยังพับด้วยมืออยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ไฟท้ายเนี่ยที่คนเอาจริงๆแล้วก็อยากจะให้มันเป็น
อ่ะ ครับ
แอล อี ดี ตั้งแต่เกรด เอ็น ที นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นไง
อืม อืมเขาบอกว่ามีราคา
อืม
ตัวไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ย
มันแพง
รวมๆแล้วนี่เกือบ ห้าหมื่น นะ
อืม
เออ ก็เฉพาะคู่หน้าเนี่ยก็ สามหมื่น
อืม
คู่หลังอีกเห็นเขาบอกว่าหมื่น เป็นหมื่นอะเป็นหมื่นนะ
อืม
แต่ข้อดีของไฟท้ายฮาโลเจนเนี่ยสมมุติถ้าลูกค้าไม่ได้ต่อประกันชั้นหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ชนมาแตกเนี่ย เปลี่ยนคู่หนึ่ง
ไม่เท่าไหร่ไม่หลักพันหลักพันใช่ครับ
น่าจะพันกว่าบาทเนอะ เนอะแต่ถ้าเป็น แอล อี ดี เมื่อไหร่เนี่ยเป็นหมื่นอะ
มันแพง มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนั่นแหละคุณเหลียงเนาะ
อ่าข้อดีก็สวยไง ถ้าเป็น แอล อี ดี ใช่ไหม ช่วงล่างเป็นแหนบ
ช่วงล่าง
ห้าแผ่นเหมือนเดิมนะ
อืม ก็คืออะไรที่มัน
อ่า
มีคุณภาพเขาก็เอาไว้อยู่
รักษาเอาไว้นะครับช่วงล่างเป็นแหนบผ้าแผ่นเหมือนเดิม
นะคะ บรรทุกของได้ไม่เกินสองตันถูกไหมคุณเหลียง
จริงๆเอาตามกฎหมายนะ
อืม
หนึ่งตัน
อืม
นะครับแต่ลูกค้าเอาไปเนี่ยก็บรรทุกกันตันครึ่งสองตันกันหมดเลย
ตันอยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนช่วงล่างอะไรเลย
ใช่ จริงๆถ้าตันครึ่งเนี่ยเดิมๆก็ยังบรรทุกไหวนะแต่ถ้าสองตันอยากจะให้เสริมแหนบหน่อย
อืม แต่ตัวเตี้ยนะคะจะบอกนิดนึงว่าเขาจะไม่มีกันชนท้ายนะ
นะครับ ครับ Smart Cab เนี่ยไม่มีกันชนท้ายมาให้ถ้าเป็นตัวเตี้ย
อืมแล้วตัวตัวสี่ประตู
สี่ประตูเนี่ยรู้สึกเกรดเกรด mid นะ
มิด
มันจะมีเสริมตูดสวยๆมาให้
มันเหมือนเป็นสเกิร์ตมากกว่าปะ
เป็นชุดแต่งแปะตูดเข้าไปสวยๆอะนะครับ
อืมอืม ภายในมันมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนจอวิทยุด้วย
ครับ อ่ะ ไปดูกันไปดูกัน
อ่ะ
แบบนี้มาในทุกเกรดรุ่นนะครับ Revo เนี่ยคุ้มค่ามาก ตั้งแต่ตัวกระสือนะ ได้กุญแจรีโมทอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มี immobilizer ด้วยนะ
อืมใช่
ปกติเราจะเป็นเจ้าแรกในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ในเมืองไทย
อืม
แต่รอบนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าแรกอะเสียดายมากเลย แต่เราเป็นเจ้าแรกที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ เรื่องของตัวกรองไอเสียตันนะฮะ
อืม
พอดีโตโยต้าเราเห็นว่าของยี่ห้ออื่นเขาเอาเข้ามาแล้วตัวกรองไอเสียมันตัน
อืม อืม
แล้วเขารวมตัวกันไปฟ้องสคบนะ
อืม
ตั้งหลายโอ้โห เป็น เป็นสิบ สิบคันน่ะ ว่ากรองไอเสียมันตันแล้วมันมีวิธีแก้ไง รถมันวิ่งไม่ออก รถไม่วิ่งก็มี โตโยต้าก็เลยทำตัวนี้ออกมา อ่ะ
เขาเรียกสั้นๆว่า ดี พี เอฟ
เป็นระบบ ดี พี เอฟ นะครับ
วิธีการทำงานของมันนะคุณเหลียงเวลาเราขับรถไปเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือกรองไอเสียถูกไหม
ครับ
เวลาเราขับรถไประยะทางไกลเนี่ย
ครับ
คือเราไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเลยนะมันจะกรองให้อัตโนมัติ
อื
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราขับระยะสั้นๆน่ะ
ม ครับ
มันต้องเป็นแบบแมนนวล ก็คือมันขับสั้นๆเหมือนเราไปเซเว่นไปแวะปั๊มไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นบอกหน้าจอเป็นสัญลักษณ์แบบนี้
อืม ครับ อืม อืม
อ่า นะวิธีการก็คือกดปุ่มเนี้ยหนึ่งครั้ง ทิ้งไว้ประมาณสิบห้าถึงสี่สิบนาที
ต้องจอดรถใส่เกียร์ว่างด้วย
ใช่แล้วก็เครื่องเครื่องมันจะดังหน่อยนะเพื่อกรองไอเสียออกไป
รอบมันจะตีสูงขึ้น
อืมไม่ไม่ต้องตกใจแต่โอสงสัยว่าทำไมมันใช้เวลานานจังเลยคุณเหลียงรู้ปะ
อืม คือไอตัว ดี พี เอฟ ตัวใหม่เนี่ย มันเป็นตัวกรองไอเสียแบบละเอียด
อืม อ
นะครับม-มันจะละเอียดมากแบบช่องที่ให้อากาศผ่านจะเล็กมาก
ืม อืม
มันทำให้กักฝุ่นเอาไว้เยอะ กักเขม่าเอาไว้เยอะ
อืมอ๋อ
อ่า เหตุผลเนี้ยมันถึงเกิดกับเฉพาะคนที่ขับรถทางใกล้ๆ ขับใช้รถน้อย
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ค่อยได้มีความร้อนหรือว่าแรงอัดผ่านตัวกรองไง
อืม
แต่คนที่ขับทางไกล อ่ะ ขับไกลๆใช้รถเยอะๆพวกเนี้ย มันจะมีทั้งอุณหภูมิ ทั้งเรื่องแรงอัดอากาศ
อ๋อมันก็
ดันออกมาใช้งานตลอด
มันก็จะเป็นออโต้
มันก็จะแบบล้างออโต้ของมันเอง
ระดับของมันนะคุณเหลียมปกติแล้วมันมีหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะ
ครับ ครับ
เวลาเราดูเนี่ยเราสามารถกดได้ที่ม่านวัดเรือนไมล์ เดี๋ยวเราเปิดเปิดให้ดูเอากุญแจมา
อืม ไม่แจ้อ่ะ
เนี่ยคุณเหลียมเห็นไหมว่าเราสามารถกดดูได้มีโชว์เลยมันจะเป็นหนึ่งถึงสิบเอ็ดเลยนะระยะของมันอะ
ตอนนี้หนึ่งก็คือยังน้อยอยู่
ยังอ่อนใช่ยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่
เดี๋ยวขอก็สรุปสั้นๆ
อืม
นะครับ ขับอย่างเดียว
อ่า
ถ้าไม่มีสัญลักษณ์โชว์
ไม่ต้องไปสนใจอืม
ไม่ต้องสนใจแต่ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์ รูปตดโชว์
อืม
นะครับ สัญลักษณ์อย่างนี้โชว์บนหน้าปัด ค่อยจอดรถเข้าเกียร์ว่าง แล้วก็กดปุ่ม ดี ที เอฟ ตัวนี้นะครับ จริงๆปุ่มนี้มีชื่อนะ เขาเรียกปุ่ม Regen
อ่า
นะครับ ก็คือเป็นปุ่มเผา เป็นปุ่มเผาเผาเขม่าตัวกรอง
เขาเขาเมา
อ่า การทำงานของมันก็จะเป็นเรื่องของการฉีดน้ำมัน
อืม
อ่า เข้าไปเผานั่นเอง แต่เป็นระบบของเขาช่างมันไม่เป็นไร
เรียกปุ่มให้มันดูน่ารักหน่อยมันปุ่มตดโอ้
Regen ไง ปุ่ม Regen
อ่า
เขาเรียกปุ่ม Regen ตัวเนี้ย
อ่า
นะ Regen ก็คือเหมือนกับล้างใหม่เผาใหม่
อ่าใช่ อ่ะ
นะครับ
อ่ะจบเรื่องตรงนี้ไปขอดูวิทยุดีกว่า
ครับ อ่ะ ไปไปเข้าในรถเลย
อ่ะไปดูวิทยุหน้าจอวิทยุใหม่คุณเหลียงแปดนิ้ว
อ่า
มันเป็น capacitive ด้วยนะ
เป็นเครื่องเสียงที่
คือ ลื่นไหล
แต่งมาแล้วอ่ะแต่งมาแล้ว
อ่าแล้วก็ แล้วเวลากดเนี่ยมันจะลื่นไหลมากเลยนะเดี๋ยวกดให้ดูเนี่ยป่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนละฟัง
อืม อืม
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติแล้วก็ Android Auto ครับ Apple CarPlay ได้หมด
คือเครื่องเสียงใหม่เนี่ยจะแบ่งหน้าจอเป็นสามส่วนด้วยกัน ก็คือจะมีส่วนด้านบน
อืม
ด้านบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงจากแหล่งไหนนะ เอฟ เอ็ม กับ Bluetooth
บลูทูธ
นะครับ อ่า
แล้วก็
ครึ่งล่างจะแบ่งเป็นซ้ายและขวา
อืม
ฝั่งซ้ายนะครับก็จะแบ่งเป็นทางลัดต่างๆ หน้าจอตัวนี้สามารถปิดออฟได้ด้วยนะ
อ่าแต่ถ้า เราจะเปิดเราก็แตะ
Sleep Mode แตะตัวไหนก็ได้ทีหนึ่งนะครับ มีปุ่มปิดด้วยนะ นี่แล้วก็มี
wallpaper
wallpaper สวยๆนะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อกับเครื่องเสียง โทรออกผ่านเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้
อืม
หน้าจอตรงนี้จะมีโชว์คำว่า Android Auto ให้ด้วยนะ ผมชอบมาก
ไม่ โอจะบอกว่าปกติแล้วมันไม่มีแต่อันเนี้ยที่มันมีขึ้นเพราะว่าเราอะเสียบลองเล่นไปแล้วหนึ่งรอบ
เอาเหรอ
มันถึงมีขึ้น
เอาเหรอ
ใช่แต่ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอ้ยผมออกรถไปแล้วทำไมมันไม่มีปกติแล้วมันจะมีแค่สองอันนี้
ปกติจะมีแค่สองตัวนี้
ใช่แต่พอเราเสียบไปปุ๊บเหมือนมันจะจำอ่ะ
ถ้าเคยใช้งานมาแล้ว ถ้าเคยเสียบ
อ่า
Android Auto แล้ว จะมีเมนู Android Auto โผล่ขึ้นมาโชว์ตรงนี้ให้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นการตั้งค่า
ก็ ใช่แต่ว่าจะบอกว่าวิทยุตัวเนี้ยเนี่ยเสียงมันดีขึ้นนะ
เสียงดีจริง เมื่อกี้ลองแล้ว
อืมเสียงเบสเสียงอะไรเงี้ย
คือ คือเสียงเบสมันแน่นมาก
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าผมว้าวเลยนะ เมื่อกี้มาลองเล่นดูน้ำตาแทบไหล คือ คือเราไม่ เราออกรถไปอ่ะ เราไม่ต้องไปนั่งแต่งเครื่องเสียงแล้วอ่ะ เสียงเบสมันแน่นจริง ลอง ลองเปิด test ดูปะล่ะ เอาบลูทูธก่อน บลูทูธก่อนเชื่อมต่อกับรถยนต์ อ่ะ เดี๋ยวผมแนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธให้เลยนะ เราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จไปที่บลูทูธนะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ แล้วค้นหานะครับ มันจะเจอโทรศัพท์ผมก็กดเลือก แล้วก็จับคู่ นี่กดจับคู่ ตกลง จับคู่
จริงๆโอจะบอกว่า Android เนี่ยง่ายนะ
ง่ายเนาะ
ถ้าเป็น iPhone อย่างเงี้ยยากนิดนึงมันจะใช้เวลานานนิดนึง
เสร็จแล้ว อนุญาต อ่ะ อนุญาตรายชื่อเข้าไปนะครับ อ่ะ มาลองเทสเสียงกันดีกว่า เอาเพลงอะไรดี โอ้โห
เห็นปะอันนี้ถือว่าตึบอยู่นะ
โอ้โห
ถือว่าเครื่องเสียงดีนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้
คือหัวใจสั่นบอกเลยหัวใจสั่นเลยนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เสียงเบสไม่มีนะ
อ่ะประมาณนี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ่า
คือถ้าเป็นเครื่องเสียงเดิมอ่ะที่เคยเล่นกันอ่ะหัวใจไม่สั่น
อืมอันนี้มันเติบจริง
แต่พอเป็นเครื่องเสียงใหม่นี่หัวใจสั่นเลยนะ เอาจริงๆมันตึ๊บจริง
เออแต่มันตึบจริงขนาดเราเปิดประตูไว้หมดแล้วนะเพราะปกติแล้วก่อนหน้านี้เวลาเราถ่ายคลิปว่าเปิดประตูไว้หมดอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราต้องปิดเข้ามา
อืม อืม อ่า ถ้าพูดคำว่าคาปาไปอ่ะถ้าคนที่เล่นเครื่องเสียงจะรู้จักนะมันก็เหมือนกับ power amp ตัวย่อมๆตัวหนึ่ง
อืม
นะครับที่เป็นตัวกำลังเขาเรียกว่าเป็นตัวเพิ่มกำลังอัดให้กับเสียงไปที่ลำโพง
เหมือนแอมอ่ะมันเหมือนแอม
อ่าเหมือนแอมใช่เหมือนแอมขยายนะอันนี้เรื่องเครื่องเสียงผ่านไป
อ่าแล้วลอง Android Auto
อ่าลอง Android Auto สิ
อันนี้ง่ายมากเลยนะคือมันมันเชื่อมต่อง่ายขึ้นอ่ะแค่เสียบ
อืม เสียบตัวนี้
แต่แนะนำนะให้เป็นสายแท้นะ
สายแท้มันจะเสถียรกว่า นะครับ เสียบแล้ววางเลย Android Auto ยังเป็นเสียบสายเหมือนเดิมนะถ้าเป็นตัวเตี้ยนะ
เนี่ย ใช้งานง่ายมาก
โอ้มันเชื่อมต่อไวนะ
ใช่มันไม่เหมือนรุ่นก่อน
เดี๋ยวเปิดแผนที่นำทางก่อนอ่าเปิดตำแหน่งเวลาใช้แผนที่นำทางเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ เราขับรถอยู่ก็ใช้งานได้เพราะว่าจอตัวนี้ขณะขับรถมันจอไม่ตัดนะ
อ่ะลองลองกด
ไมโครโฟน เซ็นทรัลพระรามสอง แล้วก็กดนำทางไปเลย นี่เป็นไงเป็นไง
หรือถ้าเราไม่ไม่สะดวกที่จะพูดอ่ะเราก็พิมพ์ในมือถือได้นะ
ครับ ได้ต่อไปจะเป็นการโทรออกด้วยเสียง
อ่ะ
อันนี้คือใช้ร่วมกับ Android Auto และ Apple CarPlay นะ
มันแบ่งหน้าจอได้เนี่ยเนี่ย
แบ่งหน้าจอได้ใช่จะฟังเพลงก็ได้อันนี้ผมโหลดอ่า
อ่านี่นี่เนี่ย
Spotify ไว้
อ่า
เวลาเสียบสายปุ๊บมันจะมี Spotify โผล่เข้ามาเลยฟังเพลงได้แต่ว่าผมจะเทสตัวนี้ให้ดูโทรออกด้วยเสียง ขับรถอยู่นะ
อ่า
อ่าเข้าไปที่รายชื่อติดต่อนะครับ อ่าขับรถอยู่นะ
อ่า
แต่จะมีโทรออกด้วยเสียง
จะโทรหาใครดี
พี่เพน เอส หนึ่ง
เอ้ยเสถียรอยู่นะ
กำลังโทรหาพี่เพนเอสหนึ่ง
ถ้าเป็น Siri ทำไม่ได้นะวางหูก่อน ถ้าเป็น Android ทำได้ถ้าเป็น Siri ของ iPhone ทำไม่ได้
เสถียรอยู่นะก็คือแบบว่าฟังภาษาภาษาไทยอะชัดนะ
นะครับ ใช่นะ
เพราะว่า iPhone นี่ไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานเครื่องเสียงใหม่นะครับจริงๆหลักๆก็คือเรื่องของคาปามากกว่าเสียงมันดีขึ้นเยอะเบสแน่นมากอันนี้ขอบอก confirm
อืม แต่โอโอจะบอกว่ามันมีปุ่มเพิ่มขึ้นมา
ปุ่มอะไรอีกอะ
ปกติตัว Entry ไม่มีนะ
อ๋อเออทำไมผมลืมเนี่ย ลืมบอกเลย
อ่า
ตอนนี้ Revo Z Edition Smart Cab และ สี่ ประตูเนี่ย มี วี เอส ซี
ที อาร์ ซี
ที อาร์ ซี เอช เอ ซี มาให้แล้วนะ
อืม วี เอส ซี คือ
ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง
ที อาร์ ซี คืออะไรคุณเหลียง
ที อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวถนนลื่น
และ เอช เอ ซี คืออะไร
เอช เอ ซี ออกตัวบนทางลาดชัน
อืม
ลูกค้าเนี่ย แล้วก็ เอฟ ซี ในช่องเนี่ย ขอกันมาเยอะเมื่อไหร่จะติดให้ทีในตัวเตี้ย
อืม ติดให้ทุกรุ่นแล้วนะตอนนี้แต่ตัว
ติดมาแล้วนะ
Entry มาเลย
Entry Mid นะครับ ตัวเตี้ย Smart Cab และ สี่ ประตูมีให้หมดเลยนะ
อืมปกติ
ระบบความปลอดภัยช่วงล่าง
ปกติไม่มีมานะอย่างเงี้ย
ต้องเป็น Euro ไฟว์ นะ ตัวใหม่นะ สุดสองพันยี่สิบสี่
อืม
นะ
ใช่แล้วตัวนี้นี่ใช้งานตอนไหนคุณเหลียง
เอ่อ ถ้าเป็นปุ่มเปิดปิดตัวนี้เนี่ย ใช้แค่ตอน เอ่อ รถติดลม
อืม
นะครับ รถติดลมหรือว่าลูกค้าต้องการออกตัวล้อฟรีในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าระบบตัวนี้มันเปิดอยู่ ซึ่งมันจะเปิดตลอดเวลาด้วยนะ
อ่า
ไม่สามารถออกตัวล้อฟรีได้
อืมใช่
แล้วถ้ารถติดลม ถ้าไม่ปิดมันเนี่ย
มันก็ตะกุยขึ้นไม่ได้
ล้อไม่ตะกุยให้ปุ่มตัวนี้จึงทำมาเพื่อใช้ในการปิดระบบนะครับ
ใช่ครับ
เขาออกแบบมาให้มันเปิดตลอดเวลาตั้งแต่สตาร์ทเครื่องทุกครั้งครับ นะครับ ปุ่มนี้ก็เลยมีหน้าที่ในการปิดเฉยๆ โดยการกดค้าง ห้า วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม
กดทีเดียวก็ขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
สี่ ห้า มันถึงจะโชว์สองตัว
อ๋อ
ถ้ากดทีเดียวจะโชว์แค่ ที อาร์ ซี off
อ่า
ถ้ากด ห้า วิจะโชว์ วี เอส ซี off ด้านซ้ายด้วย
อ๋อ ก็คือปิดสองระบบเลย
ต้องกดค้าง ห้า วินะเพราะปิดระบบเดียวเนี่ยไม่ช่วยนะครับ
อ๋อ อ๋อ จะเปิดระบบอ่ะ
กดหนึ่งที
หาย โอเค
หายหรือสตาร์ทครั้งต่อไป
ก็ ก็กลับมาทำงานอัตโนมัติ
อ่า ถูกต้องครับ เนี่ย นี่คือตัวใหม่มันให้แบบนี้มาเลยนะ
ถือว่าดี
โอ้ดีมากสิ
ขอโปรโมชั่นได้ไหม
โปรโมชั่นมาดูข้างล่างดีกว่า คุณโอครับ
ว่าไง
นอกจากมีการปรับโฉมแล้วนะครับ
อืม
มีการเพิ่มฟังก์ชันที่น่าสนใจแล้วนะ เครื่องเสียงใหม่ก็มาแล้วนะ
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ก็มีการปรับปรุงนะครับ
ใช่ครับ เปลี่ยนหัวฉีดใหม่คุณเหลียง เป็นแบบ
อ่า
ไอ อาร์ คุณเหลียงรู้ไหมว่าหัวฉีด ไอ อาร์ มันเป็นแบบไหน
อืม หัวฉีด ไอ อาร์ ต่างจากหัวฉีดทั่วๆไปนะครับ ที่ใช้อยู่ในเมืองไทยนะ
อืม อืม
คือจะเรียกว่าเป็นหัวฉีดของรถยุโรปก็ว่าได้ที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ หัวฉีด ไอ อาร์ จะมีเซ็นเซอร์แยกแต่ละหัวฉีด
นี่ถือว่ารู้จริง
อ่าพอเซ็นเซอร์แยกแต่ละหัวฉีดเนี่ย
อ่า
มันทำให้การทำงานแม่นยำมากขึ้น
ใช่ครับ
ฉีดน้ำมันเป็นละอองฝอยมากขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งรถดีเซลในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียว แล้วคุมทั้งหมด สี่ หัวฉีดนะครับ อย่างถ้าเป็นรถ สี่ สูบก็คือ สี่ หัวฉีดถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่า เซ็นเซอร์ตัวเดียวเนี่ยควบคุม สี่ หัวฉีดเลย มันแม่นยำไม่เท่ากับ Revo ตัวใหม่แล้วครับ
ใช่ครับ
สี่ หัวฉีดควบคุมด้วย สี่ เซ็นเซอร์ครับ เห็นไหมนี่คือไอ
ถือว่า
อาร์ ครับ
ตรวจจับได้ดีขึ้นเลยอ่ะ
แล้วหัวฉีดตัวนี้ราคาแพงกว่า
อืม
หัวฉีดทั่วๆไปด้วยนะ โตโยต้าให้ของแพงมานะ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าปั๊มน้ำมันทุกปั๊มนะที่เป็นดีเซลเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเปลี่ยนน้ำมันเป็นแบบรองรับ Euro Five ทั้งหมดแล้วนะ
โอ้ยดีอ่ะ
อืม
ก็แปลว่าลูกค้าที่ซื้อเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ เนี่ย ก็จะรองรับน้ำมันได้มากขึ้นด้วย
อืม ใช่ครับโปรโมชั่นตอนนี้คือมันเป็นตัวใหม่ออกมาเนี่ยลูกค้าก็อาจจะคิดว่า
อ่ะ
เฮ้ย ของใหม่อะเนาะมันอาจจะไม่มีอะไรหวือหวา
อ่า อาจจะไม่แรง
อ่า
อาจจะไม่เท่าไหร่
ไหนคุณเหลียงบอกซิว่ามีอะไรหวือหวาสำหรับเรา
เรื่องที่ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยถูกใจนะครับเรื่องของราคา
อ่า อืม
ราคาปรับขึ้นไปเป็น หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยปกติ
ก็ขึ้นมา อืม
Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดารุ่นเก่าเนี่ยมัน หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ตัว Euro ไฟว์เนี่ยมันขึ้นมาเป็น หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ต้องขึ้นอ่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนตัว catalytic ตัวกรองไอเสียตัวใหม่เฉพาะตัวกรองตัวนี้ตัวใหม่ ดี พี เอฟ เนี่ยลูกละ สองหมื่นห้าพัน นะ
เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่
เออ
เปลี่ยนหน้าใหม่
เออ
เปลี่ยนวิทยุใหม่ดีขึ้นอ่ะ
เพิ่มฟังก์ชันให้ด้วย
ใช่
นะก็ถือว่าคุ้มนะโปรโมชั่น ไม่ได้ด้อยกว่าตัวเก่านะ
เป็นยังไงครับ
ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังอยู่นะ
อืม
ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังอยู่นะครับลูกค้าสองกลุ่มครับมีกลุ่มไหนบ้างครับ
อย่างแรกนะครับ กลุ่มที่มีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผ่อนมาแล้วเกิน สอง ปีนะครับ แล้วก็รถก็ยังอยู่นะครับ
ครับ ครับ
อันเนี้ยฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำ
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็อย่างที่สองนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีรถมาก่อน เป็นรถคันแรกแต่เป็นพนักงานบริษัทที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี
ครับ
มีสลิปเงินเดือนนะครับ
อายุงานสองปีขึ้นไป
สองปีขึ้นไปครับ
นะครับ
อันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำนะ
อืม ได้ยังได้เหมือนเดิม
ใช่ไหม เออ แล้วก็ถ้าลูกค้าบอกว่ามีเงินดาวเยอะ
อืม
อยากได้ดอกถูกๆดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
สำหรับแคป
สำหรับแคปตัวเตี้ย Smart Cab คันนี้ครับ
ดอกเบี้ยศูนย์ไปเลยครับ
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย
ใช่ครับ โอ้โหอย่าพูดถึงเยอะนะ
จริงๆจริงๆจริงๆเอาจริงๆนะ
ตัวใหม่น่ะ
รับรองว่าเราโฆษณาดอกเบี้ยศูนย์เจ้าแรก
อืม
ของประเทศไทยเลยนะเพราะตามตารางเนี่ยมันลดได้แค่ถูกสุดนะ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับแต่ทำไมมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่ะ
มันมีเงื่อนไขนิดหน่อย
อ่าเอาสั้นๆพออย่าบอกเขาเยอะ
เอาเอาสั้นๆ
อ่ามียังไงบ้าง
นั้น หลังไมค์มาเลยดีกว่า
เอาหลังไมค์ดีกว่านะ
อันนี้สั้นไปป่ะ
อันนี้สั้นไปว่ะ
อ่ะหลัง หลังไมค์ดีกว่า
เอาแง้มนิดนึงนะแง้มนิดนึง
แง้มนิดนึงเหรอ เป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้า เข้าสู่บริการโตโยต้า แค่นี้พอ
ติดต่อเข้ามานะลูกค้าที่มีรถยนต์โตโยต้า
ติดต่อเข้ามา อ่าเข้าสู่บริการโตโยต้า
และเข้าสู่บริการเป็นประจำอยู่ตอนนี้นะครับติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าดอกเบี้ย
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทำยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกไม่ใช่ลูกค้าเก่าโตโยต้า
ใช่ครับ อืม
นะครับก็เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสองเก้า ได้นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มพนักงานบริษัทนะครับ
ก็เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสองเก้า ได้เหมือนกัน
จริงๆมันก็ลดลงกว่านี้ได้อีกแหละ
อ่า แต่มันก็ก็ลดได้แต่ยังไม่ถึงศูนย์นะครับ
นะ อ่านะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับประมาณนี้
อ่า นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะครับ อยากฝากนิดนึงว่าขอให้มาจัดไฟแนนซ์ที่เราที่แรกเนาะเซ็นกับเราที่แรก
ครับ ครับ
อันนี้มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รถใช้แน่นอน
คือถ้าเซ็นที่อื่นมาเราไม่ผ่านเนี่ยมันติดแท็กซิ่ง
อืม
แล้วเอามาปั้นอีกรอบนึงปั้นยาก
มันยากด้วย
ขอเราปั้นเป็นครั้งแรกได้ไหมขอเราปั้นเป็นเจ้าแรกได้ไหมนะเดี๋ยวเอาให้จบเลย
อืม อืม
นะครับคือขอให้เซ็นที่เราที่แรกนะสองคือรายได้ขอเป็นสองเท่าของค่างวดรถใหม่นะเอาเป็นรายได้ที่หักภาระแล้วนะครับสามครับ
เดิน statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับแล้วก็
เอาให้สอดคล้องกับรายได้
ใช่มีเงินเข้าออกในบัญชีทุกเดือนเนาะไม่ใช่เอาตุ้มเดียวเป็นเงินก้อน
นะครับ เนาะ
อืม
อ่ะข้อสี่ครับเรื่องไฟแนนซ์ข้อสี่
อย่าติดบูโรหรือติดแบ็คลิสต์นะครับ แต่ถ้าใครติดบูโรหรือแบ็คลิสต์เนี่ย ก็สามารถโทรมาสอบถามเราได้
มีทางออกนะ
ได้เรามีทางออกให้
ลูกค้าที่ติดบูโรแบ็คลิสเนี่ยอาจจะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ได้
อืม
นะแต่ถ้าดาว rate อื่นนะครับดาวสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยมันพอไปได้ก็ปรึกษากันดูมีทางออกให้
อ่าเดี๋ยวลองปรึกษาแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้
โอเค ยังไงโอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ ส่วนของคุณเหลียงนะครับ
อาเหลียงพาทัวร์ครับ
ถ้าใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดหัวใจให้เราสามคนนะครับ และไม่พลาดแคมเปญใหม่ๆ และคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดีอี
รอชมของดี อีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ